มันไม่แปลกเลยครับวันนี้ที่คนคนหนึ่งไม่เลือกคุณที่คนคนหนึ่งเลือกมือที่3ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขถ้าเขาเลือกคนอื่นแสดงว่าคุณยังไม่ได้ขายไอเดียครับ2ครับความรักเท่ากับความอยากครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากอวดอยากประดับบารมีอยากให้คนอื่นอิจฉา3ครับคนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจไม่ได้อยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เป็นศัตรูแสดงว่าวันนี้นอกจากคุณยังไม่ได้ขายไอเดียนอกจากคุณยังไม่ได้กระตุ้นความอยากคุณยังทำตัวเป็นศัตรูกับเขาครับเมื่อคุณยังไม่ได้ทำตรงนี้คุณยังไม่ได้ทำ3ข้อนี้ อย่าคาดหวังครับว่าใครจะรักคุณไปจนตายถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง39จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่3ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง4คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ